Just a second, I'm freaking it out. Come on, watch the trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
It, touch it, turn it, leave it, stop, format it.
ค่ะหลังจากรีวิวสีดำไปเยอะมากนะคะ รอบนี้มาดูสีขาวกันบ้างนะคะ คันนี้ค่ะเป็นของลูกค้าจากทางภาคใต้ ใต้สุดเลยถึงบันนังสตาเลยนะคะ ลูกค้าจากทางเพจของเรานั่นเองนะคะ คันนี้แต่งชุดเหล็กรอบคันนะคะ พร้อมยก สองจุดห้า นิ้วนะคะ คันนี้ยกโดยใช้วิธีรองก้อนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนโช้คใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ สองจุดห้า นิ้ว ขนาดกำลังพอดีค่ะ ด้านหน้าเสริมหล่อด้วยกันชนเหล็กนะคะของ Hamer ค่ะ ตัวอักษร Ford นะคะ เป็นสีดำตัดขอบแดงแบบนี้เลยนะคะ ให้เข้ากับตัวคำว่า Hamer และห่วงโอเมก้าสีแดงด้านหน้านั่นเองค่ะ ถัดมาด้านบนนะคะสกู๊ปฟิตเป็นรูปตัวแรดสีดำด้าน สลับกับสีตัวรถ cover ไปเต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยนะคะ แม็กยางของเราค่ะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ Oasis ลายสวยๆ แบบนี้ที่ลูกค้าเลือกมานะคะ มาพร้อมกับยาง Hankook ค่ะ เอ ที ทู นะคะ ตัวนี้หน้ายางตัวนี้ใหญ่มากนะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะชายบันไดข้างเหล็กตัวนี้ค่ะ เป็นของ Limitless ลายนี้ที่ลูกค้าเลือกเองเลยนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างก็เป็นลายสัตว์โคลนสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ พระเอกของเราเลยนะคะ roll bar เหล็ก Hamer ค่ะ รุ่นนี้เรียกว่า Night Fury ค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ อักษรคำว่า Hamer ตรงนี้จะมีไฟให้ด้วยนะคะ เรียกว่าพิเศษมากๆเลยนะ และยังมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ สาม และทำหน้าที่เป็นไฟถอยให้เช่นเคยค่ะ และชุดกันชนท้ายเหล็กตัวนี้ของ Outlander นะคะ ใส่เป็นห่วงโอเมก้าสีแดงให้เหมือนกับด้านหน้าเลยค่ะ ลูกค้า request มาเองเลย เดี๋ยวพาชมรอบคันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Second, I'm freaking it out. Come on, watch the trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
ก็พามาให้ดูแล้วนะคะ สีขาวเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบแต่งสไตล์แบบนี้หรือแบบอื่นๆ มีชุดแต่งให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็สามารถทักมาคุยกันได้นะคะ ทาง Facebook หรือ คิว อาร์ Code Line ที่ดิวจะทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ สายด่วนโทรได้เลย ฝากด้วยนะคะกับช่องฟอร์ดข้อเสนอที่ดีที่สุดแต่งให้ตามใจลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Hold the record, just a second, I'm freaking it out. Come on, watch the trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
It, touch it, turn it, leave it, stop, format it.